สวัสดีค่ะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ดวงเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ดูตามโหราศาสตร์ไทย การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อ่ะมา ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ช่องทางการติดต่อดูดวงส่วนตัวปันลงไว้ที่รายละเอียดคลิปที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ที่ใต้คลิป อ่ะมาสถานการณ์ปัจจุบัน Judgment หกดาบ การก้าวข้ามผ่านอดีต The World คุณต้องการเป็นอิสระ จากความเครียด จากความทุกข์ใจ หลายสิ่งหลายอย่างก่อนหน้า มันอาจที่จะ ก่อนหน้าชาวราศีกรกฎนะ อยู่ในช่วงแบบบางคนบางคนอยากปลีกวิเวก อยากออกจากความสับสนวุ่นวายของโลก หลายสิ่งหลายอย่างมันดูติดขัดมันดู หยุดชะงักเนาะ หลายคน มีความกลัวความกังวล เกิดขึ้น บางทีอยู่ดีๆมันไม่มีมูลมันไม่มีอะไรขึ้นมาหรอกก็บางคนนะคะเฉพาะบางคนบางคนก็มี บางคนก็คือไม่มีมูลไม่มีสาเหตุอะไรเลยคือกลัวหรือจินตนาการหรือกังวลขึ้นมาเองด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนตัวคุณปล่อยให้ตัวเองมีความเครียดเข้าครอบงำตัวเองด้วยก็ได้ บางคนนอนไม่หลับ ไพ่อยากที่จะให้คุณโฟกัสที่ความคิดของคุณใหม่นะต้องแก้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าคุณค่อนข้างมีความคิดมาก ในหลายๆเรื่อง ทีนี้ในบางคนเริ่มที่จะกลับมานั่งสมาธิก็ได้ เหมือนต้องการการพักผ่อนนะคะให้เวลาตัวเองมากขึ้นก่อนตัดสินใจทำอะไร มีความอ่อนล้าทางจิตใจ ในช่วงนี้นะคะที่ปันอัพคลิปคุณอาจจะต้องมีการนอนให้พอมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามันส่งผลในหลายๆอย่างเลยความเครียดความกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งนอนไม่พอคนที่นอนไม่เต็มอิ่มส่วนมากจะเป็นคนที่เครียดง่าย The Emperor หนึ่งเหรียญอ่ะอ่าหนึ่งเหรียญ ราชินีถือไม้เท้าเอ้ยไม่ใช่ราชินีราชาถือไม้เท้า Strength คุณต้องใช้ความเข้มแข็งภายในจิตใจมากๆนะคะชาวกรกฎแล้วคุณถึงจะผ่านทุกอย่าง ไปได้ด้วยดีนะอ่ะมาดู กันต่อ ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาจริงด้วยการประสบความสำเร็จ การมีไฟในการทำงานมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้ตัวตนชาวกรกฎนะคะเลิก คุณเลิกโทษตัวเองแล้วคุณเริ่มที่จะผ่อนคลายกับตัวเองแล้วเริ่มที่จะเรียนรู้ ข้อผิดพลาดของตัวเองหรือข้อผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่จากคนรอบข้างคุณเลิกโทษใครคุณเลิก คุณไม่อยากจมอยู่กับความทุกข์แล้วหันหาแสงสว่างเนี่ยพายเรือไปแบบว่า หนีพายุและหลีกหนีความสับสนวุ่นวายอันเนื่องมาจากหนึ่งถ้าใครนั่งสมาธิบ่อยๆคุณเริ่มที่จะ ตั้งสติได้แล้วอะนะคะเหมือนตัวคุณทบทวนอดีต ด้วยความแบบด้วยความเห็นอกเห็นใจมากยิ่งขึ้นให้อภัยให้อภัยตัวเองให้อภัยสถานการณ์ให้อภัยคนที่ ทำคุณเครียดหรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณคิดมากนะคะเหมือนคุณมุ่งหน้าไปในทิศทางใหม่นะคะชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นในใจคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง กำลังจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีจิตใจที่เคยห่อเหี่ยวความคิดที่เคยคิดมากกำลังจะ สนุกคึกคักขึ้นอีกครั้งสิ่งที่ฝ่าฟันและรอคอยมานานเนี่ยกำลังจะเป็นจริงนะคะที่ผ่านมาคุณอาจไป เคยทำอะไรไว้ก็ได้นะคะจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเมื่อมาถึงตอนนี้คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาและควรเร่งทำอะไรที่ดีๆคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนผลดีนั้นไม่ได้ตกอยู่กับใครนอกจากตัวคุณเองเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ The World มาอีกช่วงเวลา คงเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสมบูรณ์ความสำเร็จราบรื่นมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือถ้าไม่ดีมาก่อนถึงตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นพอสมควรไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่ต้องวิตกกังวลอีกแล้วอะโดยภาพรวมถือว่าดีขึ้นนะคะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในบางคนก็ชีพจรลงเท้าก็ได้นะคะหรือต้องติดต่อประสานงานกับลูกค้าหรือผู้คนจำนวนมากแต่สิ่งนั้นจะส่งผลดีให้กับคุณนะแล้วก็มาถึงในเรื่องของตัวคุณได้ทำตามความฝันได้ทำตามแรงบันดาลใจของตัวเองมากยิ่งขึ้นแต่มีสิ่งที่จะต้องระวังหน่อยหรือสิ่งที่จะต้องเตือนขึ้นมาหน่อยมันเป็น strength ในบางครั้งอะค่ะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือภาระอะไรเข้ามาให้ได้ฝ่าฟันบ้างนะคะ เหมือนชีวิตคนเราทุกคนมันมีอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้ว สามสิบ วัน หนึ่งเดือนมันไม่ได้มีแบบวันราบรื่น แต่พอสถานการณ์ คลี่คลายเข้าที่เข้าทางดีแล้วเนี่ย คงถอนหายใจด้วยความโล่งอกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ตั้งหลักให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆอย่างสง่างามด้วยสติปัญญานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มาดูคลิปนี้ในระยะนี้หากมีปัญหาอะไรก็ตามกับฝ่ายหญิงอย่าได้เดินหน้าชนหรือสู้ไม่ถอยเด็ดขาดเพราะยากที่จะเอาชนะนะคะ และอาจเพลี่ยงพล้ำเสีย ผู้เสียคนได้ขอให้ใจเย็นๆยอมรับว่าสถานการณ์ยังไม่เป็นใจให้คุณแล้วทุกอย่างจะดีเอง อันนี้เตือนในคุณผู้ชายนะ แล้วก็ใน ในเรื่องของการเงินอยากที่จะเตือนเหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจที่จะกังวลอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินต้องประคับประคองให้ดีรายจ่ายมาก รับเข้ามาแค่ไหนก็จ่ายไปแค่นั้นนี่มองในแง่ดีแล้วนะ ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือรายรับไม่พอกับรายจ่ายที่กำลังประดังเข้ามา แต่ก็อย่าเพิ่งท้อถอยสถานการณ์แบบนี้จะอยู่แค่ช่วงเดียวนะคะ ถ้าคุณอึดและใช้สติในการแก้ปัญหาจนผ่านวิกฤตไปได้เนี่ย คุณจะเงยหน้าขึ้นได้อีกครั้ง อย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเครียดแล้วเครียดอีก นึกออกใช่ไหมทีนี้อ่ะมาดูในเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นไพ่ ไพ่ The M ไพ่ The Emperor ในตัวตนของคุณก่อน คุณเป็นคนที่มีความสามารถที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำ มีความทะเยอทะยาน พยายามไปให้ถึงความสำเร็จตามที่วางไว้ ปานจะบอกว่า ตัวคุณมีศักยภาพทั้งความคิดริเริ่ม การเริ่มมือยาอาชะเขาเรียกว่าอะไรนะ ญาณสังหรณ์ความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดนี้เป็นบทเรียนที่แยกจากกันมีโอกาสที่จะหลอมรวมเข้าด้วยกัน ภายใต้โครงสร้างที่เข้มแข็งของชาวราศีกรกฎนะคะ เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงฝึกฝนจิตใจ คุณสามารถจัดการได้ทั้งเรื่องธุรกิจการเงินและทำงานหนักโดยไม่เบื่อหน่ายเหนื่อยล้า ทัศนคติของคุณขณะนี้ต่อเรื่องทางอารมณ์และสังคมเป็นใน เป็นไปในทางที่ปฏิบัติได้มากขึ้นเป็นความรู้สึกถึงพลังเคลื่อนไหวที่คุณต้องการทำให้เกิดสิ่งต่างๆนะคะ คุณเป็นคนเปิดเผยมีความเชื่อมั่นสูง และเชื่อว่าไม่มีอะไรสูญเสียในการแสวงหาสิ่งที่ต้องการนะ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาการไหวพริบ ความทะเยอทะยานอะค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยอะคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีระเบียบแบบแผนนะ แล้วก็อีกในนึงอะค่ะ ความคิดของคุณจะนำพาความสำเร็จมาสู่ มาสู่ตัวคุณ ความคิดของคุณจะนำสิ่งที่คุณคิดมาสู่ตัวคุณ ฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของ ความคิดให้ดีด้วยนะคะ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อยากที่จะบอกว่า ในเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้าคุณเป็นคนเก่งอ่ะคุณเป็นคนมีความสามารถอิสระ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เพียงแค่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นเองอย่าประมาทความสามารถของตัวเองนะคะในการทำความฝันให้เป็นจริงความต้องการ เหมือนตัวคุณเริ่มสมดุลระหว่าง ชีวิตส่วนตัวกับ ชีวิตการทำงาน คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำงานนะ แต่ปันมองว่าพอคุณใช้ความคิดมากๆคุณจะมีความเครียดมีความเครียดสะสมในบางคนหันหาการออกกำลังกายหรือการนั่งสมาธิจะช่วยได้มากๆเลยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของความหัวร้อนเอาไว้หน่อยด้วยนะ อ่ะแล้วก็ทีนี้เรามา ในเรื่องของบทสรุปด้วยไพ่ทาโร่ก่อนเนาะของ The Emperor เนี่ย ภาพรวมของชีวิตในเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้าค่อนข้างดีมากเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนประสบความสำเร็จมีโอกาสสมหวังมากนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยหรือเหตุมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรือมีเหตุต้องเกี่ยวข้องกับต่างชาติในทางใดทางหนึ่งนะคะสรุปก็คือระยะนี้ในเดือนมิถุนาเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตในหลายๆด้านถ้าในเรื่องของการเรียนเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย พูดง่ายๆว่าการเรียนการสอบผ่านตลอดรอดฝั่งนะคะแต่ถ้าตั้งความหวังไว้มากกว่าแค่ผ่านก็น่าจะสมหวังดังใจหมายทุกประการมีข้อแม้ว่าความหวังที่ตั้งไว้ต้องไม่สูงจนเกินเหตุหรือเกินความเป็นจริงถ้าปรารถนาจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นก็มีความเป็นไปได้มากอาจถึงขั้นไปต่อเมืองนอกด้วยซ้ำเมื่อทราบคำทำนายแล้วอย่าได้ชะล่าใจจนประมาทเคยตั้งใจเรียนอย่างไรก็ต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลายนะคะในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในการงานยิ่งกว่าเดิมถ้าตอนนี้กำลังลุ้นว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมทให้ก้าวหน้าในสายงานหรือไม่ตอบได้ว่ามีความเป็นไปได้มากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ดูจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีถ้าทำกิจการของตัวเอง ถ้าเป็นช่วงที่กิจการจะมีการขยับขยายเติบโตจนเป็นปึกแผ่นมั่นคงต่อไปพูดง่ายๆว่าจังหวะชีวิตในเรื่องงานมาถึงช่วงขาขึ้นแล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับงานด้วยว่าเกี่ยวข้องหรือไม่นะคะ การเงินไม่ว่าตอนนี้ฐานะการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรแต่ระยะนี้น่าจะเป็นช่วงที่มีรายรับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำสักหน่อยจะจะมากจะน้อยก็ขึ้นกับกำลังความสามารถของแต่ละคนแต่ถ้าถามถึงการเงินระยะยาวก็เป็น ไปได้ไม่น้อยที่จะสร้างฐานะจนมั่นคงจนเป็นปึกแผ่นนะคะนอก ด้วยฝีมือและความมุ่งมั่นของตัวคุณเองบางคนที่พื้นฐานดีจะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนหรืออุปถัมภ์พอให้ผ่อนแรงไปได้ นะคะ ในเรื่องของอาชีพ ตัวคุณจะเหมาะกับอาชีพที่แบบเป็นหัวหน้าเจ้าของอ่าธุรกิจส่วนตัว งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อืม งานที่จะต้องใช้จินตนาการ งานที่จะต้องทำเกี่ยวกับแรงบันดาลใจแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ โดยทั่วไปสุขภาพมาสุขภาพกัน แข็งแรงดีอาจเป็นเพราะหมั่นดูแลสุขภาพด้วยในทุกๆด้านคุณเริ่มหันกลับมาแบบ ออกกำลังกายอย่างที่ปันบอกนะ นั่งสมาธิ แต่ ถึงอย่างไรก็ตามมีจุดอ่อนคือต้องระวังความเครียดนะ คิดมากหรือวิตกกังวล ซึ่งอาจนำไปสู่ปวดหัวหรือไมเกรน ถ้าพักผ่อนน้อย อาการปวดหัวหรือวิงเวียนจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณมีโอกาสที่จะได้แฟนหรือคนรักเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งหรือว่าอีกกรณีมีโอกาสได้แฟนที่สูงวัยกว่าค่อนข้างมากนะคะ กรณีที่สามหากมีคนอยู่ในใจแล้ว คนนี้ก็ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณ เจ้าตัวอาจไม่ได้ทำอะไรมาก แต่เรามองเขาเฮ้ยเขามีค่าเหลือเกิน มองด้วยสายตายกย่องชื่นชม และคอยตามเขาแทบจะทุกเรื่อง แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายงานนี้อาจต้องเดินหน้าจีบแบบดับเครื่องชนนะคะ เปิดเกมรุกเต็มตัวถึงจะมีลุ้น ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงอะ คนคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในชีวิตคุณ แล้วถ้าเกิดเป็นการศึกษาดูใจกันอะ เขา มีใจให้กับคุณนะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่า มีมาดแล้วก็มีฟอร์มหน่อยๆ อ่ะมาเนี่ยมาดูด้วยไพ่ยานโลกกันนะคะ ชื่อเสียงโด่งดัง ระแวง คุณอาจจะต้องเลิก ฟ้าเปิดเลิกคิดมากก่อนน่ะ เหมือนเหมือนระแวงทุกอย่าง กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้ ช่วงนี้จะทำอะไรฟ้าก็เปิดให้ อาจจะเป็นช่วงค่อยๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อยๆริเริ่มมองเห็นช่องทาง อ่า มากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าให้สรุปเนี่ย จากตามหน้าไพ่พระพิฆเนศและไพ่ยานโลก เข้าใจทบ เข้าใจทบทวนสู่สิ่งที่รออยู่ ไพ่หมายเลขสี่องค์พระพิฆเนศอยู่ในอริยบทกำลังนั่งคิดไตร่ตรอง พระกรถือลูกทับทิมและกำหางนกยูงนะคะ โดยลูกทับทิมเป็นที่ทราบกันว่าชาวจีนจะมีความเชื่อว่าทับทิมเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เพราะมีเมล็ดเยอะจึงนิยมจะให้เป็นของขวัญกับคู่บ่าวสาวในวันแต่งงาน รวมถึงเชื่อว่ามีอำนาจไล่ภูตผีปีศาจได้ ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันว่าเอาใบทับทิมแช่น้ำล้างหน้าล้างมือ เมื่อกลับจากงานศพคนญี่ปุ่นเองเชื่อว่าผลทับทิมเสมือนเจ้าแม่ที่คอยปกป้องเด็กๆ ส่วนในอินเดียนั้นเชื่อกันว่าทับทิมเป็นผลไม้โปรด ผลไม้ทรงโปรดขององค์พระพิฆเนศ หากใครบูชาพระพิฆเนศอยู่ลองหาผลทับทิมมาถวายดูนะคะ เอาที่สะดวกและเอาที่เราลามาทานได้นะ หางนกยูงสำหรับชาวอินดีสำหรับชาวฮินดู นกยูงเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีความสูงส่งความงดงามความพร้อมสะพรั่งความรักตามตำนานนกยูงกำเนิดมาจากขนของพญาครุฑนกยูงเป็นบริวารของเทพหลายองค์เช่นพระสุรวดี พระสุรัสวดีพระกฤษณะพระขันธกุมารคนฮินดูจะนิยมอ่านิยมเก็บขนนกยูงเอาไว้ในบ้านเชื่อว่าจะนำความรุ่งเรืองและความเจริญในด้านการเงิน ไพ่ พระพิฆเนศเป็นการสะท้อนและนั่งพิจารณาทบทวนตนเองในแง่ดีว่าเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรและอะไรเป็นจุดแข็งจุดเด่นของตัวเองเป็นการพิจารณาถึงการตัดสินใจอนาคตด้วยสติปัญญาความสามารถประสบการณ์เช่นการเริ่มธุรกิจการลงทุนต่างๆการย้ายที่ทำงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลจากการใคร่ครวญการตัดสินใจอย่างรอบคอบในครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นไปในทางก้าวหน้า โชคลาภถ้าตีความจากไพ่พระพิฆเนศนะคะโชคลาภองค์พระพิฆเนศถือหางนกยูงซึ่งแสดงถึงความรุ่งเรืองโชคลาภมีโอกาสจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำงานมีความพยายามอุตสาหะเรียนรู้อดทน ในเรื่องของการงานอาจจะอยู่ในสภาวะที่จะต้องเลือกเช่นระหว่างถูกย้ายไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดซึ่งอาจจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าแต่ก็ต้องจากครอบครัวอืมซึ่งต้องนั่งทบทวนชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียบางคนกำลังตัดสินใจว่าจะย้ายงานดีหรือไม่ ท่าน องค์พระพิฆเนศกำลังนำทางว่าถ้าการต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศหรือต้องไกลบ้านแต่ได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ควรเดินหน้าส่วนใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะย้ายงานดีไหมก็ควรชั่งน้ำหนักว่าสิ่งที่จะได้รับคือตำแหน่งการงานดีกว่าเก่าหรือไม่ต้องการเริ่มธุรกิจลงทุนควรทำหรือไม่ผลทับทิมและหางนกยูงเป็นสิ่งที่สะท้อน ให้ตัวชาวกรกฎเองอ่ะเปรียบเทียบหาข้อดีข้อเสียนะคะว่าทางเลือกใดมีมากกว่า ส่วนการลงทุนต้องมีการวางแผนที่รอบคอบศึกษาความเป็นไปได้ทั้งทางด้านการตลาดลูกค้าเศรษฐกิจ อาชีพที่เหมาะอย่างที่ปันบอกไป จับตามไพ่พระพิฆเนศด้วยอาชีพที่ใช้ความคิด ใช้เหตุผลในการพิจารณานะคะการเงินด้วยสติปัญญาในการมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ไต่ตองทำให้ปัญหาทางการเงินที่สะท้อนจากไพ่ใบนี้ค่อนข้างน้อยหรือมีหนทางที่จะแก้ไขไปได้นะคะมีแนวโน้มที่จะมีเงินเข้ามาเพราะผลทับทิม เพราะผลทับทิมเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยรวมถึงหางนกยูงคือความเจริญรุ่งเรืองแต่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรความตั้งใจการวางแผนที่รอบคอบด้วยพื้นฐานของเหตุและผล ถ้าสรุปโดยรวมอีกในเรื่องของความรักอาจพูดได้ว่าความรักมีแนวโน้มที่จะสมหวังมากนะคะ และกำลังอยู่ในช่วงที่มีเสน่ห์ ในแง่ของคนที่มีความรักคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาหลายคนและกำลังคิดว่าจะเลือกใครเพราะหางนกยูงคือความสะพรั่งความงดงามเวลารำแพนก็ต้องเป็นที่ต้องตาต้องใจหรือคนที่มีคู่ก็อาจจะมีคนเข้ามาทั้งๆที่รู้ว่าเรามีคู่ดังนั้นต้องพยายามพิจารณาถึงข้อศีลข้อสามให้ดีและความรักที่มีอยู่กับปัจจุบันให้ดีอย่าหลงไปกับเพียงแค่ความรู้สึกและสิ่งล่อใจเพียงชั่วคราวมิฉะนั้นจะนำปัญหามาให้ภายหลังได้โอเคนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ขอให้ทุกๆคน ฟ้าเปิดอะไรที่เป็น ที่คุณเครียดที่คุณทุกข์ใจทุกอย่างมันมีทางออกเพียงแต่ไพ่อ่ะมันมันก้าวดับคือปันจะบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่กับเราทุกวันเราลองสังเกตดูที่ผ่านมามันจะมีทั้งทุกข์ทั้งสุข นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะ